มาครับพี่น้องมาเผาถ่าน สร้างรายได้กันนะครับ วันนี้นะครับ ทางร้านวัชพลอินเจเนียริ่งนะครับอำเภอพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เริ่มเผาถ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการใช้งานเตานะครับ ก็ฝนตกนะครับ พายุเข้านะครับ ก็มีโอกาสได้ทำโรงเรือนให้เขานะครับ แล้วก็เริ่มเผาถ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สร้างรายได้ทุกวันนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งน้ำส้มควันไม้นะครับ ทั้ง ถ่านคุณภาพสูงนะครับ A06 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบของเรานะครับ นี่นะครับ ต้นแบบของเรานะครับ S06 นะครับจะ แสงอาจจะ drop ลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ใช้หลักการอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่การเผานะครับ การอบไม้นะครับ ได้ถ่านคุณภาพสูงนะครับ ได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ 10 ลิตรนะครับ ต่อครั้งหนึ่งตัวนี้ก็เกรดไม้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไม้จากโรงเลื่อยนะครับ ไม้หน้าสามนะครับ เผาได้ถ่านได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ ได้ถ่าน สวยนะครับ ออกมาสวยเลยนะครับ ถ่านกล้าแรงนะครับ ให้กำลังไฟที่สูงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมืดนิดนึงนะครับ มาทางนี้ดีกว่านะครับ สองเตานะครับ ตัวนี้ เริ่มใช้งาน2เตาเลยนะครับ เพราะว่า พายุอาจจะ อ่อนกำลังแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเผาถ่านกันแล้วนะครับ นี่ว่าลูกค้า ถามมาเยอะเลยนะครับ ว่า ต้องการถ่านนะครับ ก็เลยเร่งผลิตให้นะครับ เร่งผลิตถ่านนะครับ รวมถึงน้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ ก็ผลิตไปพร้อมๆกันนะครับ ได้ทั้งสองอย่าง เตาที่เราออกแบบนะครับ ได้ทั้งส้มควันไม้ ได้ถ่านนะครับ แล้วก็เผาขยะนะครับ ที่เราออกแบบนะครับ เตาของเรานะครับ มี2หน้านะครับ เป็นระบบท่อแฝดนะครับ ท่อระบายท่อแฝดนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นท่อแฝดนะครับ เดี๋ยวเปลวไฟ <coughs> สักพักหนึ่งนะครับ เปลวไฟก็จะ พุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เข้าสู่ชั่วโมงที่2นะครับ ก็ยังไม่คายแก๊สนะครับ ถ้าคายแก๊สก็จะเห็นไฟสวยๆเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงไฟประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ การ ใช้งานของเตา ที่ทางร้าน วัชพลนะครับ การช่างออกแบบนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ติดลมบนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ Ss06 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ ตัวจริงๆ ตัวทำขายจะมี ท่อดักน้ำส้มควันไม้นะครับ 2ตัวนะครับ ถ้าพี่น้องเข้าไปอยากเห็น S06A นะครับ ก็ติดตามเฟซนะครับ Facebook วัชพลมนุษย์พลังงานทดแทนนะครับ แล้วก็แอด เบอร์ไลน์นะครับ 0630349728 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับแอดมินนะครับ 4255595 นะครับ จะเห็นนะครับในรูปแบบของ SS06A นะครับ ตัวนี้จะสวยกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะมี ตัวหม้อน้ำตัวนี้ 2 ตัวนะครับ เข้ามาลงตัวนะครับ แมทกัน สวยงามนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ กันน้ำส้มควันไม้ได้ทีเลยเยอะๆนะครับ 10 ลิตรขึ้นไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานทางร้านนะครับ ก็ถ้าจะแวะเวียนมาหาก็ พิกัดนะครับ บ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรอย่างที่บอกนะครับ ที่บอกเบื้องต้นไปนะครับ ก็ปักหมุดมาเลยนะครับ หน้า โรงแป้งมันอุตสาหกรรมนะครับ แป้งมันกาฬสินธุ์นะครับตรงร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงมันเลยนะครับโรงแป้งมันเลยนะครับ หาง่ายนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ